สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
พ่อกับซ่องเฒ่าแม่คือเก่าน้องแคทเป็นตากล้องมา
สบายดีสบายดีวัสุกุสุคนพี่น้อง รอบช่วงบ่ายๆกันมีแนวกินอีกแล้วมาซูมมาใกล้ๆแน่ เป็นตาแซ่บบ่ เอามา
ผัดหมี่พี่น้องเอ๋ย
ผัดหมี่พี่น้องจ๋า
ทั้งห่อทั้งกิน
ทั้งห่อทั้งกิน
เออผู้ใดอยากห่อก็ห่อ
เฮาน่ะสิห่อเฮาน่ะ
แม่ต้าผู้หนึ่งกับสิห่อ
อ้าวแม่ตาก็สิห่อ
สบายดีพี่น้อง
แน่
อันนี้กินเนาะ
เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องผัดเองกินเองแซ่บเอง
อืม
นี่
งัดเอง
บ่แม่นเนาะพี่น้องกันที่ว่ากินอยู่นี่นะบ่ได้เพราะว่า เอาเมื่อก็เก็บไปกิน
สีสันพอดีสวยรสชาติก็แซ่บแซ่บพี่น้องรสชาติสิออกเปรี้ยวหวานเนาะ
อัน
แซ่บ
ขอจักจานหน่อยเด้อสิลงกระท่อม
ไอ้
อายา
กูเบื่อคนเลี้ยงงัวนี่เด้
เอาเสียไปขายบอกคือห่อไปห่อมัน
แม่นแล้ว
อืม
คอยก็ห่อก็จะย่ำบ่ทัน
แม่น้องเทนกับไอ้มีนี่ นัดกันใส่เสื้อสีเดียวกันบ่เนาะ
สีสันเป็นตะกินบ่พี่น้องจ๋าอันนี้สิใส่ถั่วงอกกับ หยังนะกล้วยซ่าย
อืม
โอ้ยอย่าห้องกล้วยสอกกล้วยซ้ายเถอะพักแป้นว่าสิ <laughs>
เอาห่อไผคือสามห่อสี่ห่อ
หนึ่งในนั้นต้องมีของเฮา
เจ๊ดำบอกว่าจองกระซ้ำมาสั่น
เออเจ้ากระจงว่าแต่กระซ่ามาที่เราเอ้ย
คนละเจ้าได้
โย่จะพ่อนั่นไหน
ไอ้มีคนละเจ้าได้เจดำกับเฮาน่ะเจดำเอากระซ้ำน่ะสิโล
เอา แสดงว่าทั้งแม่ทั้งลูกในห่อไผห่อมัน
เอ้ย
อันน่ะก็สิลงตู้อุบเด้เฮาก็ลงเที่ยง
มันก็เบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ถ้าเอิ้นผันเลือแต่กระซ่าเลย
มาเฮานะแม่จานน่ะ
แม่ตามาห่อนะแม่
ให้ห่อก่อน
เฮาสิลงหาเขาอยู่ตุ
โอ้ย เมื่อนั้นนะบักหลายๆหนึ่ง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนะ
พัดไอ้ซ้ำนี่แล้ว
เดี๋ยวเฮ็ดให้
ห่อเมื่อมันยังมาแรงมากมันยังเหลืออยู่
จะคนวะ
ในตุ่มนะ
อืม
เอาอีกเลย เอาใส่ตรงยางมา
พี่น้องจ๋า
จาน ฮะ
ผัดหมี่
เอาขึ้นหน่อยลูกหา
สูตรเบ้าหมี่ อันนี้ขอกระเทียมเมื่อตอนร้านค่อย
อ้าว
เออ บ่หลายดอกเอาโลหนึ่งพอเอา
ดำ
เอาอ้ายสรุปแล้วที่เจ้าพัดนี่เจ้าพัดสิเอาเมื่อพุ่นแม่นบ่
พอแล้ว
ไปเลยดำไป
ไว้นะ
กินแล้วก็จะกินจานแม่เลยเด้อปลา
กินแล้วเจิญไว้แถวตะกร้านะ
โลกามื้ออื่นยังเก็บเอา
กินแล้วเจิดไว้อยู่ตะกร้าพอดีแล้วมืออื่นสิได้มาลกก่อนหมูนี่
เอ้ย ลูกกามืออื่นก็หาเก็บมาแต่ตามมาหุง
มืออื่นสิมาลกก่อนหมูรถมืออื่นเขาเจิดจานไว้อยู่ตะกร้าก่อน
แซ่บพี่น้องแซ่บ
หยกโป้เกือบบ่ทัน
ไปให้มันหอดตูบเนี่ยเด้อ
อืม
ค่อยได้ค่อยก็เมื่อเหือนเนาะ
เอาบ่มีก็ได้ก็เมื่อคือกันมาสั่นไปใส่กระตาโหลดเรียบร้อย เอา
เดี๋ยวเมื่อหลานค่อยกิน
เราโตก็มานั่งงานเธอไปก่อนที่มาหาร้านก็ได้
งานให้แน่จักบาท2 บาท
เอามี
บ่กินบ่เฮ็ดแล้วบ่กิน
เอาตักใส่จานนี่แพ้ไปใส่แหละ
เอาเขาเอาลงตู้เลย
เจดำ
สรุปว่าผู้อยู่บ่ได้กินบัดนี้
เอาเลยโต
มีแต่ผู้ห่อ
เอามากินไหมแม่ต้า
กินน้ำกันเถอะแล้ว
เออ
เอาใส่อีกเลย
ไปไป
หอมใส่อีก
ใส่อีกกู
พี่น้องเอ้ยเลยสิเล่าให้ฟังเด้อบัดนี้หลังจากห่อแล้ว อันนี้นะ น้องมวย น้องเดือนสองคนกับน้อง
คือได้เบิดสุขุสุคน
อันนี้นะแม่ต้า
เอา
น้องเคสได้กินกัน
เอา
อันนี้ไอ้หักเฮา
เนี่ยใส่ห่อของน้องแก๊ส
เอาห้องเฮาบ่ได้เฮาสิได้ทิมกล้องและบาทนี่
อันนี้ของน้องแก๊สมาสั่นลากกระซ้ำไม่พร้อม
เฮาบ่ได้อยากใส่กระซ้ำใด
ให้นะทง
เฮาอยากใส่ถุง
เอามา
แถมทงจ้ะ
เดือดร้อนได้สิ
เดือดร้อนและเฮาบ่ได้อยากใส่กระซ้ำ
แถมทงเลยสักขนาด
เอามาตั้งงัดก็บ่มี
สวัสดีปะลุงงัดก่อนงัดก่อน
อันนี้นะ กินกับผักกะหล่ำหรือว่าผักอีเลิศเนาะเขากิน หรือว่ามักพริกทอด
อันนี้นะเฮานะใส่โลดมันยากไปเก็บ
คืออันรสชาติมันได้แล้วเราบ่ต้องปรุงอีหยัง
ตอนนี้มันบ่ทัน มันแซ่บแล้ว มานะแม่
อันนี้ไปให้เบาไข่ซะ
ปะปุ๋ย
รสชาติเปรี้ยวหวาน
จะแคทมันสิโยนกล่องลงถิ่มเฮ้ย
มาเลยคุณจับ ว่าเกิดเห็นเดี๋ยวนี้
เยี่ยม
โอ้ย
แซ่บเนาะ
แซ่บ
สบายดีป่าลุง
แซ่บเราไม่ต้องมาให้คนไปพัดนะ
จอมันนะ
เอา
พนักงานแต่งลูกสาวเจ้าก็
บ่ได้เมื่อได้เด้อคันบ่ได้กินนี่
อายา
มาหาไปพัดดอกพี่เนาะ
ใส่ถุงไปใส่ถุงมาเหลือจานเดียว
บัดมาดำหน้าซอยสิให้พัดสู่กิน
เออเขาจะกินนะมาดำหน้าซอยเขาเกี่ยวข้าวซอยได้กินแน่นอน
ครั้งแรกจะได้กินฝีมือบ่าวมีพี่น้อง
เพอพัดบ่อยอ่ะ
แซ่บขนาด
ถูก หา
สังเกตเบิ่งพี่น้อง
อ่ะพี่น้องหนึ่งสองสาม เดี๋ยวมากล้อง
เฮ็ดแล้วแล้วก็ไปยายญาติพี่น้องวัตถุกุทุกคนเนาะบ่ได้กินแต่เฉพาะเงินเฮา เวลาเฮ็ดเนี่ยบ่ได้เฮ็ดน้อยๆเฮ็ดเทื่อละกะละมัง
สุดนี้มันสมโพดอ้ายเอ้ยเฮาบ่มัก
ต้มบ่ใส่มะขามเกินมาจ้ะ
แล้วแต่ผมมักก็บ่ได้สมมันตา
อืม แล้วแต่ผู้มัก
แบบพอดี
หัก เจ้าเฮ็ดแต่ละแต่เก่าบ่ได้บ่ได้สมปานนี้
หวานเปรี้ยว
พอดีเลยไม่ต้องใส่มะนาว
อืม พี่น้องเอ้ยผัดหมี่กับซ้ำหนึ่งก็ได้กินซ้ำนี่แหละ
เอาสัมผัสแม่ตาไอ้แซ่บอยู่บ่พานอยู่บ่
สิเจิดจานกับบัดนี้ บ่เฮ้ย
ผ่าน
เอาไข่ได้นี่นะ
อันพานนั้น
สิเจิดจานบ่
ได้ลูกไผ่ลูกเคยแล้วพัดเป็นอยู่บ่
อันนี้ก็พากไปให้เบาไข่ว่าซั่นเฮาคือสิบ่ได้กินดอกบ่ได้มีสื่อเฮา
บ่เป็นมาหาเจ้า
อันนี้น้องเดือน
อืม
บ่เป็นได้ขึ้นมาบ่มีได้ไปพัดให้นะพี่น้องเอ้ย
ให้น้องเดือนกินได้บ่แม่นพอน้องเดือน อันนี้น้องมวย
ฟังดีๆให้น้องเดือนบ่ได้ให้พ่อน้องเดือนหรือบ่ได้ให้แม่น้องเดือน
หยุดเลยนะปุ๋ยหยุดเลย
สองถุงเลย
อันนี้แม่ต้าผู้ลูกลาย
บ่ขอบใจหลาย
อันนี้อ้ายเฮาลูกลายคือกันลูกสาม เพราะว่า
ปุ๋ย
เอาไปให้เขางวดก่อนเขาเจ้าว่าในรอบหลายปีบ่ได้กิน
ป่ะเฮา แคมทางป่ะ
มากลางทางแล้วก็แบ่งครึ่งบ่ทงนี่
ส่วน
เออแบ่งครึ่ง
ที่แรกแล้วก็ลงไป ไปเบิ่งตะกร้าเด้อ
ที่แล้วก็แยกย้ายไปทำงาน
เอา
ไปเบิ่งไว้ว่ามื้ออื่นผู้สิมาตียัง
อย่าลงคุมบ่
มันยาว
มาแต่เช้ามันจัง
พี่น้อง คันมาสวยนะบ่ทัน
ถ้ามาสวยน่ะบ่ได้ลกได้
มื้อ อื่นโลก้า อาหารการกินมื้ออื่นก็สินี่แหละสิพัดอันนี้ให้กิน <laughs> พัด
ยังจะกินพอจะมีกิน
พัดเส้นก็บ่ได้กินง่ายๆ
แม่
มันก็อยากพัดหลายมื้อแล้ว เบิ่นพัด
แสดงว่าบุญปากมันตามีแล้วมันนี่จะกิน
มื้อนี้มีโอกาสว่าง
เหมือนไปเอาร้านหน่อยจ้ะ
แซ่บเสย
แม่มันบอกเอาร้านหน่อย
แม่พ่อมันแม่มันอยู่ มอบช่วยให้เขา
แล้วก็สิได้เมื่อหาลูกหาหลานแล้ววะ
นั่น
ห่วยกินแล้วว่าสิมื้อหาลูกหาหลานได้ไปเบิ่งตะกะ
เอา
ไปลงตะกร้าซะก่อน
คันว่าแนวนี้ก็สิได้หายกันแล้วคันแนวนี้
แม่ มื้ออื่นกะ
หอบลูกบ่เฮ้ย
คำบ่ยากนะบอกไปก่อนก็ยากมันยากเนาะ
บ่ยาย มื้ออื่นก็หอบลูกมาเก็บมาลกกะบ่
มื้ออื่นแล้วก็ คนน้อยนะเฮาเว้าอะไรเด้ว่าเฮาสิเอาให้
มื้ออื่น
เอา รอดโตไป
อืม
ข่อยก็บ่ได้โลกเด้อข่อยแผนกอยู่ครัว
อืม
เกลี้ยง
แบ่งกัน
อันนี้ก็แผนกมือซ้าย
เออมือซ้าย มือครัวผัดนี้ซะ
อืม
เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
อืม
แมงวันก็
แสดงว่าไพ่อาจจะเป็นคนโลกบ่ายนะแคท
แซ่บเสย
แซ่บเทออกยายในถุงเจ้านะ
เอา ใส่หัว
ให้เมียมาเทรถพี่น้อง
มันเบิด ส้มกันไปสิได้เท
อ่ะส่งกัน
ต้องค่อยเอาไปเก็บอะไร
เอาแม่ต้าจะส้มก่อนพระชิเทส้มหนึ่งสองสามส้ม
เออ โอแล้วเฮ้ยมันหลายคน
มันยอมส้ม
อุ้ย
พี่น้องส้มกันนะจ๊ะ
มาโอเลยเฮ้ยมันหลายคน
โอ้แม่แคทโอ้แม่
เอ้าถ้าจะโอแทนป่ามวย
เฮ็ด
แต่ใส่สองขางวะ
เออ
แม่ตาว่ากูนอนอยู่กับเสียงเซล
โอ้ย สรุปว่าพ่อแล้วไอ้มี กินสำเนียงไว้
เฮ็ดเต็มกระซ้ำนึงนะเบิดห่อไปห่อมัน
จงไว้กินจงท้องไว้กินมื้ออื่นอีก แม่นพ่อสำเนียง
มากินทั้งห่อพี่น้องเอ้ย
ถ้ากินทั้งห่อแล้วได้เนี่ยพี่น้องอันนี้ก็จะเอามาให้ลูกสาว
อืม
กินอิ่มแล้วก็กินห่อลูก
น่ะ
กาขอบคุณแม่ต้าที่มาซอยกินมื้อนี่
นะ
อันมื้อนั้นก็เฮ็ดเต็มกระซ้ำเนี่ยไปห่อเมื่อแน่เพราะเรือไว้อยู่ห่อไปหันไปนี่พอมายังแมลงยังคือเก่า
อ้าวมึงก็กิน
มุ้ยผู้กิน
แต่ขอมาขอบใจละลายๆเนาะไอ้มีเห็ดพัดหมี่สิกินนี่นะ
แซ่บแซ่บ
ให้ลำลำเรื่อยๆเลยไอ้มีเด้อ
ไปเลยพี่น้องแล้วไปเก็บอันนี้กินแล้ว
สมพรปาก
กินแล้วเก็บเมียน
บ่แม่ว่า
ห่อให้ห่อมัน
ไฟห่อมันพี่น้องเอ้ย
อืม
พี่น้องจ้าบ่แม่นว่ามาโนนสูงน่ะสิกินแล้วก็ บ่ได้เฮ็ดหยังกินแล้วเราก็ต้องล้างเนาะ
แม่น
สิว่าให้เฒ่าแม่เราล้างก็เป็นไปบ่ได้บ่แม่นสิว่า อันคันไผบ่มาน่ะก็โทรด่าเด้อ พวกโนนสูงน่ะมันบ่แม่นพี่น้องบ่เคยได้โทรไปด่าไผ
กินน้ำกันเฮ็ดน้ำ
แม่น
ลูกหลาน
กันแล้วก็ล้างซอยกัน
อืม
เนาะผู้หนึงเฮ็ดผู้หนึงกิน
ถ้าอยากแล้วก็เฮ็ดกิน
อืม
ผู้หนึงล้างจังซี่นะ
อืม
แซ่ถ้าแม่หรือว่าละให้
อย่างบ่มีเราเฮ็ดกับข้าวก็ให้พวกนี้กินพวกนี้ก็ล้าง
ล่างให้ แม่น
บ่แม่นสิว่าซุมเฮานี่เวลามีงานมีการน่ะโทรมาใช้มาจิกหัวเขาใช้มันบ่แม่นพี่น้องเอ้ย
ซ้ำล่างนะบ่ย่านดอกพี่น้องซ้ำล่างนะ
เพราะว่ามีสังเกตมันว่านี่ผัดเต็มกระทะนี่ แบ่งคนละถุงละถุงอีกยานางก็ลงไปกินอยู่ตะกร้าสองจานบักใหญ่ๆทั้งกินทั้งห่อ
ปั้นกันคนละคู่
จักส่ำใดแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย ฮักแพงแบ่งปันก็ได้ ไผสิว่าแนวใดก็สร้างพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเฮานะมันบ่แม่นแนวนั้น กินแล้วก็ล้างซอยกันพี่น้องเอ้ย ลาเลยเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเฒ่าแม่พาแซ่บอยู่ดีแม่งเบิดสุขุสุคนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายด
ต้องน้องีมิดนะเด้อ
ช่องน้องมีน้ำจ้าไปแล้วขอบคุณน้องนะ